ทุกคน <coughs> มาแต่สอนป้าจ้ะทุกคนมาเบิ้งมาเบิ้งป้านำกันนี่มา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 เลือกป้าสวยกันเด้อแม่หมอกแม่ม่านเด้อ นี่
ยัดได้หรือเปล่า
น้ำเจแหล่เพิ่นนี่
อย่าเฮ็ดมันข้าวมันข้าว
สาวแหล่เพิ่นเลือกป้าเด้อทุกคน
สเลบันหน้าสเลบันป่า
จะกินกันหน่อยกันหน่อยไอ้ กันหน่อย
งานมาเข่ากล้องนี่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 ก็สิมี
มานี่นะ
น้องมาแน่ทั้งอ้อมข้างเนาะเอาป้าใหญ่ออกก่อนมาซั่น
อย่าพาเอาตัวนี้ออกก่อน
ไอ้
หมอสิเกิดแล้วเนาะ <laughs> แม่ม่านเนาะหั่นเนาะ
ตา อีเหนียวว่ะ อีนี่ดู
มาเลือกป้านำกันเด้อทุกคน
อีกุ้ง
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
บ้าบ้า
แล้วไปสอนจักโมงนี่แต่จักโมงเพิ่นไปนี่
เฮ้ยเราไปเขาเดียวจะกมา
น้องไก่ๆนี่บ่
เอาน้องสั่งเขา
โอ้
เออสร้างว่ามีปลาซิวปลาสอยอหยังเนาะ
จังแล้วจังว่า
ปลาธรรมชาติได้นี่ได้แล้วปล่อยบ่
โอ้ปลาบักใหญ่
ใช่ ป้านี่หันบ่ป้าน้ำเซ่
แม่ปลาบัก
จักเที่ยว
ได้นี่นะ
ใหญ่ๆวันนี้แม่ปลาบักใหญ่ๆวันนี้แม่
นี่ไปสอนจักรอบนี่ โอ้ยสมซ้ำ
เอ้ยน้ำบ่ได้
แม่ปลา
ว่าเป็นตะนาย
เพราะว่า
บักใหญ่ๆวะ
นี่ว่าสอนสามบาท
เอา
กันนี้
โอ้
เด้ย
ย
เดียวสิได้เนาะ
จะไปเบิ่งที่น้ำหันสิมีแต่ไทย
ว่าเดียว
มีแต่
ตักไปตักมาแล้วก็มาแล้ว
โอ้ยจะมา
มันสิเบิดนี่ได้
มันโบกเบิดเลย
สั่ง
ลาลาขึ้นไปเอาซ้ำให้อีเมนได้ไหม
เอ้ยสอนสามบาททุกคนเบิกตีนี่สามบาทว่า
บอก
บ่เฮ็ด
ซ่าน
ยับออก
ตายพอสัมพีเนาะ
มันสิเสียบ
จะแม่นศาสตร์เด้
ก็เห็นสัมพีสองโต
โอ้ป้าเอิ้นล่ะ
เออเอาเสร็จจังได๋ละบัดนี้สิไปปล่อยใส่แล้วบ่มีน้ำนี่
ปักเครื่องสัมพี ก็อยู่หั่นแหละมันขวดตรงหลุมขวดบ่อขวดตรงหลุมมันก็อยู่หั่นตรงหลุม
โป้มน้ำใส่บ่
ทำให้เขาผ่านไปเดียวเอาขึ้นเลย <laughs> ผู้ที่สำเบิ้งแฮนแหละ
<laughs> เอาบัดนี้เราบ่อันนั้นบ่คือบ่เอาน้ำโป้มใส่เออ
น้ำอันนั้นก็เบิด
บอกแล้วว่าน้ำสร้างเพิ่นนั่น
เบิดแล้ว ปลาตองนะเว้ย้
เอาแล ว
ปลาตองนะพี่ได้ปลาตองเว้ยแถมหนึ่ง
อ้ายมาหลายแท้
ตัวใหญ่กว่าหมูตัวหนึ่ง อยู่แสแบบมา
แล้วสิแล้วสิไว้ขายบ่ปลาเอิ้นละหั่น
น่าแล้วว่ากินกับลูกกับเต้า
สองหนึ่งปลาตอง
อย่าเฮ็ด
เออ
หากซุ่มน้อยมันบอกว่าปฏิปฏิหันร้ายขนาด
มึงขอไปเอาน้ำมาใส่
ตักบาทเดียวพี่สี <laughs> ปลาตอง
สามบาทเนี่ยผู้ไปสอนทุกคน
โอ้
นี่
เนี่ยมัน
สอนสามบาทเจ้าเอ้ยบ่เห็นตอนสอนเนาะ
สำคัญโถอันนี้ปลาครึ่ง
พูน
กิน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 
มือได้เลยต้มหม้อห่อนนี่ <laughs> ยังสะลอให้ครบหน้าครบตาอยู่ซั่น <laughs>
ได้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 
เออแล้วยังเลยเลี้ยงหั่น อีบ่ได้กินหยังอีก
เฮ้ย
ศาสตร์นะเป็นป่าธรรมศาสตร์
สร้างมาธรรมศาสตร์โพดที่บ่
อย่าเฮ็ดหนนะเด็กน้อยซุมนี่
เด็ดตกก็ได้เฮ็ดป่านี่ค่ะ ลานลานจ้าทุกคนปุ่นสมาชิกเพิ่นเนาะหลายห้อยห้อยห้อยป้าสิมาหาข่อยได้นี่
มันสิเข้าหอย
<laughs> อย่าได้เว้ย มาเขาท่านนี้บ่ได้ได้เว้ยเอาแต่แนวอื่นเขา <laughs> เอียนเขาได้อยู่แต่ป้านี่บ่ได้
เบิ่งนี่มันเสียบมือแม่นี่อย่าเฮ็ด ปลากับปลาคอตาแดงดิ
<laughs>
ไอ้มัน ไอ้มันเห็นนัง
นี่ แม่ม่านนั่งอยู่เถิงอยู่เนาะทุกคนพูน
ไอ้มันเห็นนัง หัน
เห็นไหน <laughs> มาเลือกมาเลือกป้าช่วยกันจ้าทุกคนมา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 
กินก่อนกินอีนี่อ้วนอีนี่
สาวแหล่เลือกป้านี่เบิ่งตีนี่
สเลบันป้าตัวนี้ค่ะ
<laughs> นี่เพิ่นเอาปลาซิวลงนี้นี่
เดี๋ยวป๊าป๊า
ป้าน้องเขาเองมันบ่มีขี้ควายขี้หยังมันก็ใสเนาะคือกันกับอยู่เฮือนนั่นแหละ กินปลาหลายก็อยากเป็นวินท่านี้บ่มักแหละ สาวสีนี่เบื่อปลาเลยเด้อทุกคนเด้อมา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 เลือกปลาสวยกันจ้า
โอ้ย ตากบอล โอ้ยตากบอล
นี่
โอ้ย
ปลาซิวนี่เฮ็ดได้อ้อบ่
คิว
ใช่แหละเพิ่นจะสิกินแนวใดเนาะ ครอบครัวเพิ่นนี่
น้องกินกระดูกกรอบ
ข่อยบ่จักกินดอกข่อยจะไลข่อยมีแต่ปิ้งแหละนั่นก็ใบ
อย่าพากันลินนะมันข้าวนะลูกมันข้าวหันปะเทาแค้นกุดมาหัน
<laughs> มาดเล็กเนาะ
เย้
เออจะกระเลือกเป็นนั่นนี่ลูกไผแหละผู้น้อยๆนี่
ลูกทะรับ
เออหันบ่แม่หัน
มันน่ะ
แพทย์บ่ลูกแล้วนี่
ลูกบ่ดำ ลูกหันลูกสิจุ
บอก
ตานี่
<laughs> ว่า ว่าแต่เราเป็นเมียเราอีก
เงียบดับคนนี้หน่อยตัวข้าว
เออ ว่าแต่เราเดี๋ยวนี้ดำบ่ขึ้นว่า <laughs> ผู้บ่าวใหม่เลยผู้บ่าวจูดทานมาเลยเด้อพุ่น <laughs>
นี่พอไฟก็มาบ่เนี่ย
มาแล้วเว้ยนี่มาเบิ่งป่านี่
นี่ ใช้ช่วงได้เห็ดป่า
ได้หลายเติบนี่ นี่เด้นี่
อ้ายบ่อยากเอ้ยเฮ็ดคอยเฮ็ดเคยขอมือ
บ่อยากและก้อยป้าเพิ่นว่าซาดให้ดิแม่จะไปไปเข้ากล้องเข้ากล้องสิถ่ายเอานี่
อุตัวใหญ่นี่แม่มันอยาก
อ่า ไปไปไปอุ้ยจะเบิ่งพดเรือก็เต็มพุ่นเอ้ยถาม
นี่นี่นี่
เอาเราว่าให้คน
หน่อย
เราว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสองนิ้วเลยสองนิ้วเลยเว้ยกุ้ยหลานก็ได้
คนอาจะไปใช้
อยู่เฮือนเอาลูก
ว้าย
เออ
อืม
นาทีเอาลูก
ว้าย
<laughs>
โอ้ย
บ่บ่ให้ออกก็ใช่เนาะ
ไหนอยู่เฮือนเอาลูกท่าเดียวรถ
โอ้
มีลูกหน่อยเด
จ้ะ
ย
้
มีเงินเดือนใครได้บ่ให้เอาลูก
เออ <laughs> อ้าวขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายที่มาเบิ่งป้าสวยกันขอให้ร่ำรวยร่ำรวย